เฮ้ยทำไมมันเจอ diamond ง่ายจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> สองกองเลยดูดิ กดกระโดด ทิ้ง item ปุ๊บ นี่ได้แล้ว โอ้ ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม FahadGamer.TV แล้วนี่เรามาอยู่ในมาครับ เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนั่นเองเนาะ และนี่คือ part ที่ 3 นั่นเองเนาะ part นี้อาจจะแบบว่าเสียงมันอาจจะอยู่แปลกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนั่นเองเนาะ ซึ่งหูฟังมันก็ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบ ถ่ายไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆ ตัวถ่ายมันก็ตัดนะครับผม ซึ่งเรามาจากบ้านนะครับผมทางหลังบ้านนี่เองเนาะนี่ มันก็จะมาอยู่ที่ถ้ำตรงนี้นั่นเองเนาะนี่ผมก็ลากน้ำลงมาเลย แล้วก็นี่เราเจอ diamond เม็ดแรกกันแล้ว โอเค ตอนนี้คือกำลังรอเผาอยู่นี่ โอเคได้แล้ว คือลงมาสำรวจถ้ำนิดนึงอ่ะ โอเค ขุดไปเลยนี่ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันนะครับผมนี่คือ diamond เม็ดแรกของเรานะครับผม ป้าดามโอ้โห เม็ดเดียวจริงด้วย เช็คดูดิ มันมีเม็ดอื่นอยู่อีกไหม ไม่มี <laughs> โอ้ เมื่อกี้โคตรแบบว่า โคตรเสียดายเลยที่ไม่ได้อัดไปนะ เมื่อกี้โดน monster เกือบฆ่าตายนะครับผม เกือบฆ่าตายนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้าเจออะไรแบบดีๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ เฮ้ย lapis lazuli โอ้โห โคตรใหญ่เลยทำ โอ้โอ้เจอทอง ทอง ทอง เราเป็นคนชอบขุดทองนะครับ อ้อปากทอดเสียเลยมันไม่ยอมปากให้ว่ะ โอเค เจอเหล็กด้วย โอ้ redstone ที่จริง redstone ไม่ต้องขุดไปก็ได้เนาะ แต่ก็ขุดไปเถอะ สงสัยอย่างเดียวว่าทำไม monster มันไม่เกิด หรือว่ามันจะเป็นเพราะไอ้นั่นหรือเปล่า ในส่วนของตัวเกมอ่ะ มันจะมีบอกอยู่ว่า ถ้าเราอยู่พื้นที่ไหนนานที่สุดอ่ะ เอ้ย ถ้าเราอยู่พื้นที่ไหนนานๆอ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เขาจะเรียกว่าค่าความยากของมันมั้ง คือถ้าเราอยู่แรกๆอ่ะ monster มันจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆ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 ผ่านไปสัก5-6 วัน monster มันก็จะเริ่มโหดเรื่อยๆแล้ว เริ่มจะมี monster เยอะแล้ว น่าจะเป็นค่าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้ น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ ที่แบบว่ามันยังไง มันแบบไม่เกิด monster งงมากดูดิ คือเวอร์ชันใหม่อ่ะมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ monster จะไม่เกิดจนกว่าจะมีเขาเรียกยังไงนะ ค่าความมืดก็คือ sky เท่ากับ0ถ้า sky เท่ากับ1มันจะไม่เกิด monster ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะมันจะเกิด ถ้าค่า sky มันต่ำกว่า7อ่ะมันจะเกิด monster ในเวอร์ชันเก่านะแต่เวอร์ชันใหม่ต้องเท่ากับ0จริงๆมันจึงจะเกิดมันคือข้อมันเป็นที่แบบว่าข้อดีมากนั่นเองเนาะ โอเคขุดหมดแล้วอ้าวยังทองอีก อ้าวเหล็กโอ้โห ดีนะหันมาเช็คดูเมื่อกี้อะถ้าไม่หันมาเช็คดูเนี่ยพลาดเลยนะเนี่ย ตึงตึง คือมัน lag มากเวอร์ชันนี้เลยคือแบบในถ้ำอะไรมัน lag โคตร lag เลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ถ่ายไป take หนึ่ง สุดท้ายยังไง ก็หมด โอ้ diamond โอ้โห เกือบตกเพราะเห็น diamond <laughs> โอเคนี่เรามีถังน้ำเนาะ โอเคลงไปขุดเลยดีกว่า ทำไม monster มันไม่เกิดเลยงงมากอะ ตอนนี้คือยังงงอยู่เอ้ยทำไม monster มันไม่เกิดเลยวะ นี่ diamond diamond ขุดเป็นลาย1 เม็ดอู้2 เม็ด2 เม็ด เยี่ยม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  ถ้าดอน2 เม็ดเองเหรอ ยังอีกไหมอะ ขุดรอบๆดูดิ เผื่อมันมีไง นี่เห็นไหมโอ้โหดวงของเรามันบอกว่ามันต้องมี แล้วมันก็มีจริงด้วย ตาม4 เม็ดแล้วโอ้โหไวมากเลย4 เม็ดแล้ว เดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวเราไว้มาสำรวจสำรวจไปเลยดีกว่า ทองผมขอไม่ขุดไปก็แล้วกันเนาะ ขี้เกียจ <laughs> ความขี้เกียจเลย redstone ก็ไม่ต้องขุดเนาะเราหาแค่เหล็กแล้วก็ diamond ก็พอแล้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นให้วะ เฮ้ย ปกติมันต้องว่ายขึ้นให้นะเอาละ สวยละทีนี้ โอ้ยลาวาลาวาเว้ยโธ่ไอลาวาไอบ้าเอ้ย โอเค ต่อตัวขึ้นไปน่าจะง่ายกว่านะ ต่อตัวขึ้นไปน่าจะง่ายกว่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน <laughs> โอ้โห เว้ยขุด redstone นิดนึงโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเลย โอเค มาถึงด้านบนแล้วสงสัยอย่างเดียว monster ไม่เกิดนี่แหละคือความงงของผมเฮ้ยโอ้โห ทำไมมันเจอ diamond ง่ายจังวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห <laughs> สองกองเลยดูดินี่แปลว่าคนละช้างกันแน่เนี่ย คนละอันนั้นแน่เลย ช้างใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าช้างอู้หนึ่ง 2ยังอีกไหมยังอีกไหมยังอีกไหม หาโอ้ จะง่ายมากเลยอ่ะ เฮ้ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันหายากนะ เฮ้ยเจอง่ายมากอ่ะ ขุดไปเลยขุดไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องรอ fortune หรอกขุดไปก่อนอู้หลายเม็ดมากตรงนี้7อู้ โอ้โหเยอะมากตอนนี้ได้กี่เม็ดแล้ว13ถ้าเราใช้ fortune นะป่านนี้เราได้สัก20 20 30แล้วล่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องทำแบบโต๊ะ enchant แล้วล่ะเดี๋ยวไปทำโต๊ะ enchant เลย แล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวไว้มาว่ากันว่าเราจะลงเหมืองอีกไหมเนาะ อู้ เดี๋ยวดูก่อนว่าทดเหลือเท่าไหร่ทดเหลือ2 stack โอเคขุดเหล็กแถวนี้ต่อขุดต่อเลย ขุดยาวๆเลยโอ้โหดีใจแล้วได้เจอเพชรแล้ว อู้ งงอย่างเดียวเลยทำไม monster มันไม่เกิดเลยวะน่าจะเป็นค่าไอ้นั้นแหละที่ผมอธิบายไว้ให้ฟังเนาะ แต่มันก็ต้องเกิดบ้างดิคือสงสัยอย่างเดียวนี่แหละทำไมมันไม่เกิดวะ งงมาก แต่มันไม่เกิดก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องตื่นเต้น <laughs> ใช่ไหม โอเคตันเรียบร้อย โอ้โหตันเรียบร้อยแล้วถ้ำนี้เราหามาอุ้ยดูหมอกตรงนั้นดิโคตรสวยเลยโอเคเดี๋ยวขอขุดแร่เหล็กแล้วก็เดี๋ยวเรา อุ้ย amethyst ทุกคน เจอ amethyst ว่ะใช่ไหมใช่ โอ้โหโคตรดวงดีเลยอะไรวะเจอ amethyst ด้วยโอเคเดี๋ยวขอขุดแร่ตรงนี้เสร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนั่นเองเนาะ โอเค มาถึงบ้านของเรากันแล้วนั่นเองเนาะ โอ้โห มัน lag มาก มัน lag ที่หมู่บ้าน villager เดี๋ยวต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว คือมัน lag กับ villager มากเวลาถ่ายอะ ปัญหามันเลย นี่ที่ไปหามาได้เนาะ ก็ไม่ได้มากอะไรก็เจอ slime ด้วย เจอ slime ตั้งแต่แรกนั่นแล้วแหละ <laughs> ซึ่งไปสำรวจใน amethyst ดูเมื่อกี้ โอ้โห เขาเรียกยังไง น้อยมาก อันทำ amethyst โคตรเล็กเลยบอกตามตรง โอเค นี่แร่เหล็กก็ไว้เผาเนาะ โอเค เจอ diamond มา 13 เม็ดเนาะ แล้วก็เอาไปทำโต๊ะ enchant โต๊ะ enchant สัก3เอ้ย โต๊ะ enchant ก็ใช้กี่เม็ดวะ 2ป่ะ 2 ใช่ไหม โอเค ได้เรา pickaxe มาก่อนเลย แล้วก็ ไปขุด เขาเรียกไง obsidian ก็ต้องลงไปอีกใช่ไหมเนี่ย ผมลืมไปขุด obsidian มาทุกคน oh my god เดี๋ยวผมขอลงไปขุด obsidian แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอลงไปขุด obsidian แป๊บนึงจริงๆครับผม ไป โอเค take 3 action โอเค นี่ ตอนนี้เนาะก็ไปแลกemerald เอ้ย ไปแลกชั้นหนังวางหนังสือเนาะ แล้วก็ไปขุด obsidian มา แล้วก็วางโต๊ะชั้นวางสมุดได้ทั้งหมด 12 ชั้นเองนะครับผมนี่คือ take ที่ 3 แล้วนะครับผม มันตัดอ่ะ คือมัน lag จนแบบว่าตัวถ่ายมันตัดอ่ะ โอเค จะอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งให้ฟังเนาะ <laughs> โคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวทุกคนถามอีกว่าเสาบ้านหายไปไหนเนาะ เสาบ้านนะครับผมได้ test ในส่วนของการตัดไม้แล้วก็หายไปนั่นเองเนาะ ซึ่งก็พูดนี่คือรอบที่ 3 แล้วเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือ item มันมีสิทธิ์รวมกันได้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ มีการวางโยน item ไปด้านบนเนาะ แล้วก็กดคลิกโยนเนาะ แล้วก็กระโดดปุ๊บ ไม่ได้ เอาใหม่ กดกระโดด ทิ้ง item ปุ๊บ นี่ได้แล้ว โอ้ <laughs> เมื่อกี้หน้าแตกไปแล้วรอบหนึ่งมันไม่ซ้อนกันนั่นเองเนาะ มันไม่แบบว่าไม่เข้ากันได้นั่นเองเนาะ โอเค นี่คือรอบที่ 3 นะครับผมที่ถ่าย take ที่ 3 แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนแบบว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่าเอ้ยพี่เสกมาหรือเปล่าไม่นะครับผมในส่วนของผมนะครับผมมีการล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำในส่วนของเขียนไว้นะครับผมไม่สามารถปรับ game mode ได้นั่นเองเนาะโอเคว้าก็ถ่ายนี่คือ take ที่ 3 โอเคขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมนะครับผมถ้าอันไหนที่ผมไม่ได้อธิบายไปเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันในภายภาคหน้าต่อนั่นเองเนาะคลิปต่อไปอยากให้ผมสร้างอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย